มีลูกเล่น อย่าพิงเยอะลูกเดี๋ยวหงายหลัง
ใครก็ได้เปิดไมค์ให้กูหน่อย
อันไหน
อันไหนคะ
ไปเลยให้ดาวิกาเปิดไมค์ให้เลย
ดาวิกาเปิดไมค์
หรือพี่เปิดเอง
เปิดแล้วเปิดแล้ว ไหนวะเออเปิด
ทิชชู่ให้น้องให้น้อง
แป๊บหนึ่งเด้อ
มาแล้วค่ะ
คิดถึงพี่ๆจังเลย โอ้หนูไม่มีอีเวนต์เลย ไม่ได้เจอใครเลย ค่ะ
พี่ใหม่ค่ะวันนี้
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่หนูว่านี่ก็นักข่าวทั้งวงการเลยค่ะ โอ้โห ถ้าระเบิดเนาะ หายเลยนะเนี่ย
อย่าพูด นะคะ
ไม่เพราะว่านี่ตัว top หมดเลยนะคะเนี่ย สวัสดีพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราแบบใส่ชุดใส่อะไรมา
ดีใจได้เจอพี่ๆไงหนูไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์ได้เจอใคร ใช่
สิช่วงนี้ไปแต่เมืองคาน
ไปเจอแต่สื่อต่างประเทศ
ยอยอ no no
ฟังไม่ฟังกันไม่ออกแล้วเนี่ย
เอา
คะ
คานเลยค่ะหนังเราชนะเมือง
โอ้ย หนังไทยเราชนะค่ะทุกคน จาก 2,000 เรื่องค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องแรกที่ได้รับรางวัลนี้ด้วยค่ะ ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแทนผู้สร้างแล้วก็ หนังเรื่องผีใช้ได้ค่ะ A Useful Ghost ด้วยนะคะ หนังเรื่องนี้ขอทุนสร้างและอยู่ใน process การทำงาน 7 ปีอะค่ะ แล้วจนมีวันนี้ได้ก็ภูมิใจค่ะ แล้วใหม่ก็เชื่อว่าสิ่งนี้มันจะเป็นเหมือนสิ่งเริ่มต้นเป็น foundation เริ่มต้นนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีน้องๆ หรือแบบผู้กำกับหรือว่าคนสร้างหนังเอาหนังไปฉายแล้วก็หนังไปแข่งกันเยอะๆนะคะ อยากให้คนไทยไปเยอะๆมากๆเลย
แต่ใหม่รับบทเป็นเครื่องดูดฝุ่นด้วยเหรอ
ใช่แม่หนูใหม่รับบทเป็น ในเรื่องอะค่ะ ก็คือเป็นใหม่รับบทเป็นผี ไม่ผีก็ตายเล่นอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่ค่ะมีสองอย่างคือใหม่รับบทเป็นผีที่ไปสิงในเครื่องดูดฝุ่นค่ะ แล้วก็ได้กลับมาช่วยเหลือสามี เพราะว่าสามีก็อยู่ในยุคที่มีฝุ่นในอากาศเยอะอะค่ะ ก็เรื่องราวเป็นประมาณนั้น เรื่องนี้ก็จะ เหมือนพี่อุ้ยได้ขอบคุณผีในประเทศไทย แล้วก็ผีทั้งหมดแล้วผีที่ใช้ได้แล้วก็ทั้งผีที่ใช้ไม่ได้ด้วยนะคะ ว่าแบบขอบคุณจริงๆที่เป็น inspiration ให้กับเรื่องนี้
ได้ฉายที่นั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ World Premiere ที่คานวันแรก ครั้งแรกเลยค่ะ ที่ใหม่ไปชม
ที่เราได้นั่งชมแล้วตอนนั้น
ใช่
ณเวลานี้ได้ชม
คือทุกคนเวลาเราดูหนังเมืองนอกที่ไปฉายในนิทรรศการนะคะ เขาจะมีพอหนังจบเขาจะยืนตบมือใช่ไหมคะ แล้วใหม่ก็จะแบบไม่รู้ว่ามันรู้สึกยังไงอะ แล้วทีนี้
ตามันไหลไหมคะพี่ใหม่
ของใหม่ก็คือพอจบปุ๊บใช่ไหมคะทุกคนก็ยืนปรบมือ7นาทีอะค่ะ
โอ้
โหย
ลุกโอเวชั่นเลย
มือแตกเลยล้อเล่นค่ะยืน7นาทีตีปรบมืออย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่า
Standing ovation
standing ovation thank you thank you พี่แจ็คกี้ standing ovation ใหม่ เราได้7นาทีค่ะใหม่ร้องมาตั้งแต่นาทีที่3แล้วค่ะเพราะมันไม่เคยรู้สึกว่า มันสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่าขนาดนั้นนะคะเหมือนเราก็ทำสายหนังก็ได้เงินพันล้านร้อยล้านหรืออะไรก็ว่าไปแต่อันนี้มันเหมือนเราได้ยอมรับจากนักวิจารณ์ที่เป็นคนที่อยู่ในวงการหนังอะค่ะแล้วหนูก็แบบโอ้เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีวันนี้อะไรเงี้ยค่ะพอ
แล้วคนไทยจะได้ดูไหมคะเรื่องนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวไปอาจจะเดินสาย รางวัลก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาไทย
ใหม่ก็ดังอินเตอร์แล้วนะเนี่ยโอ้
โอ้ทุกคนจะจำใหม่ได้เปล่าจำได้ไอ้เครื่องดูดฝุ่นหรือเปล่า
แต่ว่าพรมแดงชุดเรามันก็ปัง
ใช่ค่ะ
ชุดอะไรคะชุดเงาะ
กุชชี่ค่ะ
อ๋อแต่มันเป็นพวง
มี มันไม่ใช่เงาะแล้วมันก็ไม่มันแล้วมันก็ไม่ใช่กฐิน มันแล้วมันไม่ใช่ไอ้ที่ประดับคริสต์มาสนะคะไม่ใช่ใช่ค่ะเป็นชุดกุชชี่เป็น one of a kind dress ค่ะที่แบบว่าเหมือนกุชชี่เขาจะ ตัดไว้ที่ไม่อยู่ในคอลเลกชันไหนเลยค่ะตัดไว้สำหรับเซเลบริตี้ที่ใส่ไปเดินพรมค่ะ
คอส แบบเมดมาเพราะว่าเลย
เขาทำมาให้เราโดยเฉพาะเลย
made เลยค่ะเป็น custom ให้ใหม่แล้วใหม่ก็เห็นชุดนั้นแล้วใหม่ก็แบบ ต้องเอาอันนี้แบบมันคือสีมันเด่นกับพรมมากคือแต่เป็นสีที่ชอบด้วยค่ะเป็นสีกุชชี่ค่ะ
คนก็ชื่นชมว่า10 ปีที่รอคอยเราไปในฐานะนัก
โอ้ย
โอ้
แสดง
แบบ
ใช่
ที่มีหนังไป
จริงๆเลย
ไปเดินพรมแดงเพราะมีหนังอ่ะเออ่
ใช แบบดีใจมากคือมันเป็นสารเขาเรียกอะไรเป็นความคิดของใหม่อยู่แล้วค่ะทุกคนว่าคือมันเป็นปมเล็กๆของหนูเมื่อ10ปีก่อนที่ใหม่เคยโดนบูลลี่ว่าโอเคว่าอยู่ไปอยู่อยากอยู่ไปคานอยู่ไปขายไอติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นปมของใหม่ซึ่งที่จริงใหม่ใช้ชีวิตมาใหม่ก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าใหม่รู้สึกเจ็บกับสิ่งนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันที่ใหม่ได้ไปอะค่ะ ตอนที่ทุกคนยืนปรบมือให้กับหนังอะ ภาพมันก็เข้ามาแล้วมันเหมือนปลดล็อก แล้วหลังจากนั้นมันเหมือนไม่มีอะไรทำใหม่ได้แล้วเพราะว่ามันเหมือนแบบมันปลดล็อกวันนั้นแล้วที่คนเคยดูถูกเราว่าเธออยากไปเดินสินะเธอได้แค่ขายไอติมแหละ แล้วหลังจากนั้นก็มีการติดต่อใน10ปีที่ผ่านมาค่ะมีทั้ง เอาบัตรมาขายใหม่หรือให้ใหม่ไปด้วยการจ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วใหม่ก็จะบอกว่า ใหม่จะไม่ไป ถ้าใหม่ไม่มีหนังไป ใหม่เลยอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าถ้าเรามีความฝันน่ะต่อให้วันนั้นนะวันที่10ปีที่แล้วใหม่ไม่คิดว่าใหม่จะไปได้ยังไงเหมือนกันค่ะไม่รู้ว่าใหม่จะทำหนังเรื่องอะไรไปอะค่ะแต่ว่าถ้าเราฝันว่าเราเห็นภาพว่าเราอยู่ตรงโพเดียมตรงนั้นน่ะ10ปีมันไม่สายอะค่ะความฝันใหม่ก็จะเป็นจริง10ปีทุกคนดังนั้นน้องๆรุ่นใหม่อะค่ะฝันเลยลูกฝันให้เต็มที่พี่ว่าทำยังไงอะมัน คือเราใช้ชีวิตเรามีความฝันไว้อะวันหนึ่งมันจะเป็นจริง
อ่าฮะ
อันนี้พี่เชื่อว่าพี่รอมา10 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ
เรียกว่าเราก็ต่อสู้กับคำดราม่ากลายเป็นคำชื่นชม
เนาะโอ้
ใช่เหมือนเอาแรงที่เขา
แทนเนาะ
กดเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มาเป็นแรงผลักดัน
อืม
คือเอาเราไม่ได้ต่อสู้ในวิธีที่มันเป็นลบอะเราเอามาทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
อ่าอ่า อืม
ใช่
วันนี้กลายเป็นคำชื่นชมแทนรู้สึกไงกับคำชื่นชม
ใช่ รู้สึกดีใจค่ะแล้วใหม่ก็หวังว่าแบบ จะมีโปรเจกต์ดีๆให้ใหม่อีก
ว่าแล้วก็ถามต่อเลยคุณยายวรนาถ
โอ้
โอ้
เออ
Inherit
เอาที่เล่าได้
เป็นการกลับมาร่วมงานกับพี่โต้งบรรจงค่ะ
อืม
แล้วพี่โต้งบรรจงเองก็เขียนบทแล้วก็กำกับแล้วก็คนเขียนบทอีกคนนึงก็เก่งมากๆค่ะ คุณเต๋อเนอะคุณเต๋อเขียน
เออ ชมเขาเลยเหรอ
แต่เขียนให้ใหม่เป็นคุณยายวรนาถนะ
คุณเต๋อ
แต่ให้มาเป็นคุณยาย
ใช่
เขียนให้แฟนเป็นผี
ไม่บอกพี่เต๋อไม่กลัวอย่างเดียวว่าถ้ามันดังขึ้นมาแล้วคนจะเจอใหม่ตามห้างแล้วเรียกว่าคุณยายคุณยาย
มีใหม่มีใหม่
เออใหม่กลัวจังเลยอ่ะแต่ว่าก็ ดีใจค่ะซึ่งใหม่ได้รู้ detail ของ คุณยายวรนาถเวอร์ชันนี้แล้วค่ะแล้วก็อย่างพี่ก้าวเองเราก็เข้าไปคุยใน
อ่า อ่า
process ของการแบบว่าพล็อตเขาจะทำในรูปแบบไหนขายประเทศไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันน่ามัน
กด
แล้วเราต้องคายตะขาบไหมคะ
กดดันเออเออใครตะขาบยังไงอ่ะ
อ้าวเราต้องไอ้คายตะขาบเนี่ยเด็กรุ่นใหม่บางคนเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะ
ไม่รู้เออเอายังไงนะ
ใช่ไหมคะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจำคายตะขาบไม่ได้แต่ก็รู้แหละคายตะขาบอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบแล้วก็จะกลับมาแบบ
เออ
พูดไม่ได้
แต่เรากดดันไหมเพราะด้วยความบทที่มันเป็นบทชั้นครูเหมือนกัน
ไม่กดดันเลยค่ะเพราะหนูว่าโตมากับ เวอร์ชั่นพี่นกสินใจ
อ่า
พี่เกิดมาทันเวอร์ชั่นไหนกัน
ทันค่ะคุณยาย
พี่ถ้าพี่นกสินใจแปลว่าเด็ก มีแต่มีอีกเวอร์ชันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าย
<laughs>
เออแต่เคยดูอยู่
ค่ะก็ ทุกเวอร์ชันเป็น iconic role เป็น legend หมดเลยแล้วก็หวังว่าเวอร์ชันนี้จะทำให้เด็กกลับมารู้จักการคายตะขาบอีกรอบแล้วก็ใหม่มั่นใจว่าถ้าอยู่ในมือของพี่โต้งแล้วพี่โต้งจะต้องทำหนังที่ไม่เคยเหมือนภาคก่อนๆนะคะแล้วก็ค่อนข้างเชื่อมือพี่โต้งมากๆอะเนาะ
อืมได้ดูตอน
พี่โต้งเก่งอยู่แล้วหนูไม่เครียดเลย
ค่ะได้ดูตอนไหนคะ คุณยายวอ
ได้ดูตอนอ๋อของใหม่อ๋อปีหน้าค่ะปีหน้า
มีนา
แต่ยังไม่ได้ถ่ายเป็น
ยังไม่ได้ถ่ายค่ะถ่ายโปสเตอร์ไปขายที่คานก่อนนะคะ
อืม
แต่มีคนซื้อแล้วนะคะ
เนี่ยเห็นปะล่ะ
มีประเทศสนใจแล้วค่ะ
อ๋อเหรอนั่นก็คือประเทศ
อืม
ไทยเราเล่น <laughs> ไม่ประเทศอื่นเขาชอบหนังประเทศไทยส่งออกหนังเขาเรียกอะไรนะหนังผีเยอะมากค่ะคนก็เลยชอบแล้วก็คุณยายสวยขนาดนี้
เออ
แต่ชุดมันเลิศมากชุดคุณยายเลิศมาก
คุณยายวินเทจนิดนึงคุณยายวินเทจ ใครจะไปรู้คุณยายจะเซ็กซี่ก็ได้เวอร์ชันเนี้ย
เข้าไปยุค
เออ
แต่ช่วงนี้ ไม่แต่ช่วงนี้งานต่างประเทศคุณก็เนาะ
หนาว
ฟูแบบสุดๆปังสุด
ใช่ค่ะก็ รู้สึกว่าสิ่งที่ทุ่มเทไปในเรื่องของสายหนังสายอาชีพมันมาออกผลช่วงเนี้ยค่ะ
ๆอืม
แล้วก็ภูมิใจเพราะว่าตอนนี้ก็ได้ turn ตัวเองเป็น ผู้จัดด้วยค่ะ produce เรื่องแรกที่เขียนบทร่วมกับพี่เต๋ออะค่ะเป็นแคชื่อว่า Care Bell the Series อันนี้ก็แบบ turn ตัวมาเป็นเบื้องหลัง <laughs> อาจจะต้องขอพึ่งพาพี่ๆนะคะ
อ่าฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
กับจีนก็มีเนาะใน
ฝั่งเอเชีย
นี่ไง
ซีรีส์จีน
ซีรีส์จีน
เอ้า
ได้เหรอ ได้ไหมอ่ะ
ซีรีส์จีนก่อนได้ไหมซีรีส์จีนซีรีส์จีนซีรีส์จีน
อ่ะ อ๋อ
ซีรีส์จีนนิดนึงแล้ว
มี
ซีรีส์จีนก่อนได้ไหม
ค่อย
ได้ครับ
เป็นตัวละครที่เซอร์ไพรส์
มีซีรีส์จีนด้วยจ้า
เออนี่ฮา
เห็นชุดเห็นอะไรออกมาก็แบบปัวเวอร์
นี่อ่ะค่ะ大家好我是ไม้我是泰国人
เออเป็นโปรเจกต์อะไร
ครับ
เพราะเป็นชนเผ่าอะไรเนาะในเรื่อง
ยังไง
โอ้โหใช่
มาก
แต่เขาเซ็นหนูไว้ไม่ห้าม spoil แต่หนูจะบอกว่า เป็นฟอร์มใหญ่มากๆเพราะว่าใหม่ตกใจว่าเพราะว่าใหม่ไปกุชชี่แล้วก็
อืม
ทีมที่เป็นทีมมาจากประเทศจีนนะคะเขาก็รู้จักเรื่องนี้
อืม
ใหม่ก็บอกใช่ใช่ใหม่เล่นใหม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น surprise guest ละกันค่ะ
อืม
เป็นฟอร์มใหญ่จริงๆแล้วใหม่ก็ไปถ่ายที่ เมืองของเขาอะค่ะ
อืม
แล้วก็ทั้งเมืองอะเป็นแบบสตูดิโอใหญ่แล้วก็ ทีมงานดูแลใหม่ดีมากดีจริงๆค่ะแบบ ใหม่คนเดียวแต่รถคันใหญ่มากให้มาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยดูแลใหม่ดีแล้วก็ผู้กำกับน่ารักใจดีทุกคนเลยค่ะ
อืม
spoil ไม่ได้
อ่ะนะเอาน้อง
ก
ฝั่งน้องให้น้องลูกสาว
็ จังหวัดอะไรพูดด้วยนะลูก
เอาไปเลยมิแกรน
อ่ะ
เออถ่ายรูปหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
เออจังหวัดอะไรพูดด้วยลูก
ดาวีคู่มาใกล้ๆ
โอ้โหจังหวัด ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งจีประภาวรินทร์ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ เมเบิลสิริวลีค่ะ
เออ
ฝากด้วยค่ะ
สวยขึ้น
ดาวิกาโฮเน่ค่ะ
เกินมากเห็นปะล่ะ
เหมือนวัยเดียวกัน
เตรียม
โอ้โหอย่าโกหกนี่จั่วมารู้เลย33แล้วค่ะ19ค่ะ
เดบิวต์ยังคะเดบิวต์ยังคะน้องมีจะมีผล
น้องเดย์แล้วค่ะเดย์ยังลูกเดย์วันที่1พฤศจิกาค่ะ
อ่า
เพราะว่า ซีรีส์ของเราจะ on ทางช่องวัน
อืม
วันที่1พฤศจิกา prime time ค่ะ สองทุ่มครึ่ง
อืม
แล้วก็อยู่ในแอป oneD ด้วยแล้วก็ on ใน YouTube ด้วย
อืมเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะ
ทั้งคู่เป็นไงบ้างกับ
กับการชิม
อ๋อรู้สึก
ความรู้สึกกับการ
ลางเล่น
ใหม่
ชิมลาง
ซีรีส์เรื่องแรก
เล่นด้วย ทั้งคู่เลยค่ะแล้วก็มีใหม่ด้วยอ่ะลูกอ่ะ
ค่ะรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้รับโอกาสนี้ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆค่ะขอบคุณทีมงานค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะก็ใกล้เปิดกล้องแล้วเดือนหน้าค่ะ
อืม
อืมใช่
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง pre-production ค่ะก็อ่านบท
ใช่
บทเวิร์กช็อป
ทำความเข้าใจเวิร์กช็อปค่ะ
พี่ใหม่คลายตะขาบให้การแสดงให้เรายังคะ
เนี่ย
คลาย
เห็นไหมล่ะ
คลายสุดๆคลายทุกคลายหมดคลายตะขาบจริงๆอันนี้คือคลายตะขาบของจริงหนูไม่รู้พี่โต้งเห็นหนูเพราะอย่างนี้หรือเปล่า
คลายหมดแล้วค่ะ
ก็เลยให้บทนี้กับหนูอ่ะก็คลายตะขาบให้เด็กแต่เราเซตคุกกันนะคะเพราะเรื่องทั้งหมดมันเป็นความรักในคุกหญิงตอนนี้คุกก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เด็กๆก็เข้าคุกนะ
โอ้อ้าว
ค่ะ
ในตอนนี้ในการทำการบ้านค่ะความท้าทายในตอนนี้คืออะไรครับสำหรับแม่
ความท้าทายสำหรับหนูก็คือมันเป็นคุกซึ่งมันค่อนข้างไกลกับชีวิตจริงค่ะเราก็เลยต้องเหมือนทำความเข้าใจแล้วก็เวิร์กช็อปกับมันทำการบ้านกันค่อนข้างเยอะค่ะ
แล้วเขาเล่นซีรีส์เรื่องแรกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะเป็นซีรีส์เรื่องแรกของหนูเลยค่ะ
มันต้องมีความอึดอัดยังไงบ้างเพราะว่าสถานที่นั้นเราไม่อยากอยู่แล้ว
เสียงดังๆหน่อยลูกเสียงดังๆหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่ต้องกลัวอะไรนะ
ก็ความอึดอัดมันก็คือเหมือนมันเป็นสถานที่ที่มันไม่มีอิสระค่ะแต่ว่าเราก็ต้องมีรักในนั้นมันเหมือนแบบ
อืม
รักที่ในที่ที่มันไม่อิสระมันก็ไม่อิสระค่ะประมาณนี้ค่ะ
เพราะคนไทย
เป็น
เป็น
เป็นอิสระ
อิสระ
อิสระ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้องที่บอกว่าอึดอัดเราล่ะคะเราต้องอึดอัดไหมหรือว่าเราต้องช่วยทลายกำแพงความอึดอัดของเขา
โอ้โหตัวถ้าตัว character ที่หนูเล่นนะคะชื่อว่าแคลร์ค่ะใน Clarabelle The Series ค่ะตัวนี้จะค่อนข้างแบบว่าอึดอัดมากๆใช่ เป็นบทที่ค่อนข้างท้าทายแล้วก็ค่อนข้างไกลตัวมากๆอยู่เหมือนกัน
อ๋อนึกว่า เด็กพูดคำว่าอึดอัดบ่อยแม่ใจไม่ดี
อ๋ออ๋อไม่ไม่ค่ะอึดอัดใน
อึดอัดเพราะบทแม่เพราะว่าแม่สม
อ๋อ
บทใน
ดี
บทอัดเพราะบทใช่
คุก
บทในบทในบทค่ะในบท
ไหมลูก
ค่ะใช่
ค่ะ
มีพี่นุ่นศิลพันธ์เล่นด้วย
ใช่
ว้าย
ค่ะแล้วก็มี คุณ ป้าแต๋ว
อ่า
แต่หลานมาก
ใช่ค่ะ
หลานมาเล่นด้วย
มีช่วงเวลาไหนย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะจะได้ชมในช่องทางไหนขายของเต็มที่เลยค่ะ
ฝากเลยลูกฝากเลย
ค่ะฝากด้วยนะคะพฤศจิกายนนี้ค่ะช่องวัน31นะคะแล้วก็แอปวันดีค่ะ
ค่ะแล้วก็มี YouTube My Media Production ค่ะ
ใช่ค่ะ
3 ช่องทางค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ปัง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 